มาละ
สวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ
โอ้ตึงโอ้ มีแต่คนตึงๆเว้ยมีแต่คนตึงๆเฮ้ยตึงสุดมาเป็นพี่มังกรเอ้ยไงล่ะไงล่ะ เอ้ยแอค
ตบมือครับทุกคนตบมือ
โอ้โหเกินอ่ะคิวต่อไปคิวต่อไป
ไปจบ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไง หาว น้องหาวน้องหาวทำให้พี่ติ๊กหัวเราะทุกครั้งเลยอะ
Two, three, let's go.
โชต้องเอ อโอ้โห ตรงนี้มันข้อเสียคือที่พักเท้าหายครับโอ้ไปแล้ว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 
ไปต่อดีกว่า
ท่าตึงค่อนข้างเยอะครับมาแล้วเฮ้ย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 เอาดีๆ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 
มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
รีบไปมามามา เร่งเครื่องอีก ปั่นอย่างตึงอะไร ที่ปั่นตรงนี้มันเหี่ยไปเลย
อยู่นี่
ใคร
อยู่นี่
เป็นไรเอ้ย
อยู่นี่หมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ของมัน
ใช่
ไม่
ดูคันนี้
พี่มังกรจะสับโดดช้าๆครับฝึกสับโดดครับฝึกสับโอ้โห
ไม่จริงมันใส่ไม่ได้อะ
แอคตลอดครับ เอฟซีบอกยิ่งแอคยิ่งแอคครับโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย
ไม่จริงมันใส่ไม่ได้ ก็เหมือนกันนะยกล้อแล้วก็หมุนล้ออ่ะ
เอาลองเอาลองลอง
เหมือนอวิทอะแต่ว่าอันนี้มันหมุนไม่ได้ร้อยหกสิบองศาไง
โอ้โหถ้ามันหมุนได้จะได้ไหมเนี่ยฮะมาตอมเออบอสมา บอสโชว์ดิ บอสโชว์เลย ยาวครับยาวยาวโอ้โหไม่ยาวว่ะไม่ยาวก็ยาวๆดิ
เอ้ยจะซ้อนเหรอ
ดู ดูตอมก่อนดูความตึงก่อน ตอมเอาไงตอมโชว์อะไร เอ้ เฮ้ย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  มังครับเฮ้ยมังครับเฮ้ยมังครับ สิบครั้งยกให้เขา
ไม่คือสักทีเลย
สิบครั้งยกไม่ขึ้นสักทีเอ้ย ไงล่ะต้องหาวค่ะเอ้ยชนชนชน เอาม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 า เออ
มา ปัน
เออ
ใครอยากซ้อน
โอ้โหหาวมาแล้วครับเอ้ยเอาพี่มังกรจะดีฟโชว์ครับทุกคน
ดิบว่าไงวะ
เฮ้ยตึงอะไม่ตึงอะ ตึงไหม
ไม่ตึงเลย
ไม่ตึง
อเมริกา
เอาอันนี้อาคารอเมริกาลองลองตึงดิ แมวแมวแมวโอ้ อันเลย ยายมุยเป็นกรรมการ <laughs> ไปกัด เอ้ยเอ้ยเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปันครับปันปันไปแล้วครับเอาครับลองดูปันปันครับจะดีได้แค่ไหนครับเอ้ยเอ้ย <laughs> ขยับขยับเอง
ไม่ต้องอีกคันนึงอ่ะ
เออเอาเฮ้ย
ก็ต่อจากคันครับ
เอาอันนี้ต่อแถวต่อคิวทำอะไรกันเนี่ย
เอ้าผมต่อจากพี่กันเอาไปเลย
เอามา บอสมา เฮ้ยดูความตึงของบอสนะครับดูความตึงเอ้ยตึงสุดในย่านนี้ครับ ไปแล้วเอาตอมตอมเอ้ยเอ้ยตึงเอ้ยตึงเอ้ยตอม ตอมตัวนี้ดิฟไม่ค่อยเจ๋งเลยอ่ะทั้งทำยังไง
ไม่ต้องขี่คันตัวเอง
โอเคเตะคันเตะ
คนเนี้ยรีบคันนี้ก็ได้นี่ไม่ได้
คันไหน คันนี้เอาบอสมัน ดิฟได้คันนี้ดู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  เตอร์โอ้โหไก่วิ่งกระจาย พี่มังกรบอกจะทำไขว่ห้างครับพี่มังกรบอกจะทำไขว่ห้างรอดไม่รอดรอดไม่รอดล่วงไม่ล่วงเออ เยี่ยมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้หงายกันแล้วกันเฮ้ยเอ้า อะ
จะเริ่ม
หาวมา
จะเริ่ม
เฮ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาไงเอาไง หาวหาวมาทีไรไม่ติ๊กขำทุกทีอ่ะ มาเราต่อกันไปเลย เอ้ยคิวต่อไปอะไรเนี่ย
มันไม่ได้
สูสูเฮ็ดหยังกัน
ซ้อนมาแล้วมันตั้งตัวไม่ได้เลย
ดูบอก
เอาไปเฮ้ยน่าสู
เอาไปโอ้ยนอสูไป เอ้ยดูพี่มังกรโอ้ยเอ้ยเอ้ย
วิ่งรถอย่างนี้แหละ
พี่มังกรเจ็บไหมมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
รถอะเจ็บกว่า
รถอะเจ็บคนไม่เจ็บ โอ้ยโอ้ย เอาต่อกันเลยนะ เฮ้ยไปไป เอาไงเอาไงโอ้โห แค่เนี้ย โอ้ตึงตึงดิตึงตึงเอ้ยโว้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรวะ
เอ้ยตึงตึงตึง ตึง ทันไหมเนี่ย โอ้โหอย่างตึงอ่ะทันไหมเนี่ยแม่ติ๊กถ่ายทันไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มามาเลยมาเลยแม่ติ๊กกดอยู่ใช่ไหม โอ้โห แต่ละตึงเตะตูดสาม แต่ละตึงแต่ละตึง
เปะ
อือฝุ่นกุ๊บ ฝุ่นกึ๊บอือเนี่ยมาต่อกันแบบเนี้ย
นะ
ตึงเกิน ตึงเกินโอ้โหปันอย่างตึงอ่ะ ตึงอ่ะ
คิดได้ไงวะไม่
มาแล้วครับเอาเอาเอาโอ้โหพี่มังกรมาก่อนใครเลย พี่มังกรมาก่อนใครเลย
สวัสดีครับ
อุ้ยอย่างตึงอ่ะว้าวเท่จัดเท่จัด
สวัสดีครับ
โอ้โหว้าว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 แต่ละคนตึงจัดตึงจัดดูดูเอา
สวัสดีครับ
เฮ้ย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 ตอนนี้จะได้ไหม <laughs> ไม่จริงหัวเราะหาวอีกแล้วเฮ้ยกัดเป็นไง โอ้ยปัน
สวัสดีครับ
อุ้ยปันตึง เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยมือซ้อนกันอีกโอ้โหตึงจัด
ผมคือปีศาจที่มังกร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เอ้ย อะไรน้องหาว ถ้าอ๋อท่าที่น้องหาวมาอย่างนั้นน่ะเหรอเฮ้ยเฮ้ยต้องโชว์อีกรอบซะละมั้งต้องโชว์อีกรอบซะแล้ว น้องหาวบอกจะโชว์ท่าอุลตร้าแมนครับโอ้โหลอยล้ำมาเลยลอยล้ำมาเลยเฮ้ยพี่มังกระตึงเฮ้ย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 โอ้แต่ละคนเอ้าแต่ละคน เอาเอาโอ้โห ตึงจัดแต่ละคนเลยไม่ธรรมดาอันนี้ท่าอะไรกัด กัดเอ้ยกัดกัดโอ้ยกัดก็ไม่ธรรมดาครับโอ้แต่ละคน อ้าวดูแม่โอ้โหไปแล้ว แม่
สบายจังเลย
เออโอ้โห แต่ละคนน่ะ เห็นไหมยายยายมุยเห็นไหมยายมุย <laughs> ยายมุยผู้ชมการละครนะคะผู้ชมการละครของเด็กๆ
นั่งดีๆได้ไปป้ายให้หมอ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขบวนแมงเม่าครับขบวนแมงเม่าเด็กๆโอ้มาแล้วมาแล้วทุกคนแต่ละคนจะโชว์ท่าอะไร เฮ้ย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 ตอมเฮ้ยตอมเฮ้ยตอมเฮ้ยตอมตอมตอมจะตึงเกินเฮ้ยเฮ้ยพี่มัง
สบายจังเลย
สุด สุดตึงเฮ้ยเอ้าแต่ละคนไปแล้ว ปันปันโอ
ลื่นจังเลยอ่ะ
้ย
ยาฮู
ไปไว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 เฮ้ยปันปั่นรถกัดได้เหรอ เอ้ย
บอส
เอา
สมาธิการขับเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ยเอาโอ้นั่งสมาธิตอนขับ
ไป เขานั่งได้
เฮ้ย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 
แม่มาหมดเลย
อย่าให้ล้มนะ
ไอ้ติ๊กน้องไปจะมาถ่ายด้วย
ใบบุญใบบุญ ใบบุญ
ไปบอล ไปบอล
เออเหลียวมองจักรยานวะ
ไปบอล
ห้องใจใกล้ๆค่ะ
เออโอ้โห ยกล้อยาวครับ ยกล้อยาวครับ มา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 
มาบักบอลเร็ว
ดู นี่กำลังใจครับกำลังใจของเด็กๆนั่งอยู่ครับ เอ้ยปล่อยมือแล้ว โอ้ แต่ละคนไม่ธรรมดาไปไหนมายายทองเดี๋ยวสัมภาษณ์ออกสื่อหน่อย
เอาปีค่ะ
สัมภาษณ์ เอาปีมาทำอะไรคะ
เอารับนกไก่นาค่ะพรุ่งนี้เช้า
โอ้โห เมนูสุดแซ่บนะคะ
<laughs> เอากูใส่กิฟต์
ใครใครจะซื้อไปซื้อได้ที่ตลาดอีเลิศใช่ไหมคะโอ้สุดยอดสุดยอด ลาบนกไก่นาเด็กๆเคยกินกันไหม เฮ้ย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 
กินแต่ลาบ
เอาเอาพี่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 จะไปท่าไหน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีนี่ เฮ้ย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 โอ้เกิน